สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอย Tutaphafan มา กินกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสนะจ๊ะเด้อเพื่อทุกบ้านมีความสุขค่ะ อืม หอมมีแหงขนาดเลย อากาศมื้อนี้เป็นอากาศมืดๆค่ะดังเฮือนเอ้ยนี่ทางนอกนี่มืดตึ๊บเลยเนี่ย ลมพัด เอ้ยว่าประมาณสัก สิบ สิบกว่าองศาเนี่ยค่ะ เบิ่งดูมื้อนี้พะนะมีแดดสงสัยน่ะเป็นตอนบ่ายๆอะว่ะ มาค่ะนั่งจิบกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทางยุโรปเนี่ย เพราะมันเป็นหน้าเบอไม้ร่วง ลมพัด ถ้าลมพัดคุมื้อแห้งๆก็เบอไม้มันก็ ร่วงออกจากต้นเนาะค่ะเนาะอีกบ่กี่อาทิตย์ก็เป็นนั้น มีแต่เหลือแต่ก้างเหลือแต่กิ่ง มื้อนี้หลานสาวมาอยู่นำค่ะโรงเรียนปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์ พ่อกับแม่มันไปทำงาน กำลังวาดรูปอยู่ หมดไปแล้วค่ะอีกหนึ่งถ้วยของมื้อมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่ะกาแฟหมดแล้วก็ เรื่องเม้าท์มอยก็ยังบ่ได้แวบเข้ามานำหัวเลยก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันเฮอมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเด้อทุกคนเลย แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณหลายที่มานั่งกันดื่มกาแฟในเอย Tutaphafan สวัสดีเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ